สวัสดีครับ พบกับช่างอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างมีโปรเจกต์นะครับ <coughs> อันนี้เป็นภาษาพื้นบ้านว่าตั่งนะครับ เป็นเก้าอี้เล็กครับ เป็นเก้าอี้อเนกประสงค์ ใช้นั่งทำอะไรก็ได้นะครับ ปิ้งปลาซักผ้า <laughs> นั่งเฝ้าปิ้งปลา นั่งซักผ้าได้หมดเลยนะครับ อันนี้สูงอยู่ที่ 25 เซน ทำมาจากไม้เนื้อแข็งเลยฮะ อันนี้พื้นนั่งนี่ทำมาจากไม้แดง อันนี้ไม้ประดู่นะครับ มีขายึดเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะ เนื่องจากขามันสูงนะครับ ก็เลยใช้ขานี้ยึดเพื่อไม่ให้มันโยกนะครับ ลวดลายเป็นพิเศษเป็นดอกไม้สองด้านนะครับ ตรงขามัน ตอนนี้ก็ลงแล็กรอบที่ 3 แล้ว อันนี้ผมจะขอขายอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ใครสนใจทักมาหาผมได้นะครับ สามารถทำตามออเดอร์ได้นะครับ ความสั้นยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้อยู่ที่ความยาวนี้ 35 เซน อันนี้ 25 นะครับ ขอบคุณครับ